สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรและรายการ TechInvest เพื่อพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและเทคโนโลยีอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลงทุนสวนตลาด สู้ภาวะตลาดผันผวนแบบนี้กันค่ะ เพราะจะให้ฝากเงินไว้กับธนาคารอย่างเดียว ผลตอบแทนที่ได้ก็น้อยจนสู้อัตราเงินเฟ้อไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีวิธีไหนน่าสนใจบ้าง เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้กับแผนการลงทุนกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมกันเหมือนเดิมค่ะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ กดไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆค่ะ วิธีแรกก็คือการ DCA ค่ะ เรียกว่าเป็นวิธีพื้นฐานที่นักลงทุนส่วนใหญ่ใช้ลดความผันผวนเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งมันก็คือการทยอยเข้าลงทุน โดยแบ่งเงินทุนออกเป็นงวดงวดงวดละเท่าๆกันค่ะ แล้วก็กำหนดเข้าลงทุนทุก สอง สัปดาห์ หนึ่ง เดือน หรือทุกไตรมาสก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ใครที่มีเงินเย็นน้อยก็อาจจะแบ่งมาลงทุนสัก ห้าร้อย พันหนึ่งก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่เราไหว เหมือนเป็นการฝึกวินัยการลงทุนไปในตัวด้วยค่ะ
การ DCA สามารถทำได้กับสินทรัพย์แทบทุกตัวเลยค่ะ วิธีนี้นอกจากจะช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุน ยังทำให้มีโอกาสขาดทุนน้อยลงด้วย เพราะถ้าตัดสินใจลงทุนครั้งเดียวด้วยเงินจำนวนมาก ก็มีโอกาสสูงที่จะสูญเสียเงินมหาศาล แต่ไม่ใช่ว่าใช้วิธี DCA แล้วจะไม่ขาดทุนนะคะ เพราะว่ามันช่วยลดความเสี่ยงแค่ในด้านการกะจังหวะเข้าลงทุนเท่านั้นค่ะ แต่ไม่สามารถลดความผันผวนของมูลค่าพอร์ตลงทุนได้ และที่สำคัญคือมันช่วยแค่ในช่วงแรกของการลงทุนเท่านั้นยิ่งจำนวนครั้งในการลงทุนเพิ่มขึ้น เงินลงทุนก็เพิ่มขึ้นตาม ทำให้เปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงของต้นทุนในแต่ละครั้งที่ซื้อก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆค่ะ ก็เหมือนกับตอนที่เราเรียนมหาลัยปีหนึ่ง เกรดเฉลี่ยเปลี่ยนง่ายกว่า เพราะว่าหน่วยกิตรวมยังน้อยค่ะ ในขณะที่พอเรียนปีสี่ เกรดเฉลี่ยปรับขึ้นยากมากๆ นั่นก็เพราะว่าจำนวนหน่วยกิตรวมมากขึ้นนั่นเองค่ะ และก็ยังมีปัจจัยอื่นที่อาจจะส่งผลต่อผลตอบแทนด้วย เช่นประเภทของสินทรัพย์ที่เราลงทุนไปมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน หรือมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปในระยะยาวหรือไม่เป็นต้นค่ะ
และวิธีที่สองค่ะ การลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงด้วย Asset Allocation มันก็คือการกระจายเงินลงทุนไปในหลากหลายสินทรัพย์ โดยแบ่งตามระดับความเสี่ยงค่ะ เพราะว่าไม่มีสินทรัพย์ตัวไหนที่จะให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดไปตลอด ดังนั้นการจัดสรรเงินลงทุนไปในสินทรัพย์แต่ละแบบ จึงเป็นหัวใจสำคัญในการกำหนดทิศทางของผลตอบแทนได้ค่ะ
โดยอาจจะประเมินจากช่วงอายุของเราในขณะนั้น ระยะเวลาที่ต้องการถือครอง รวมถึงสถานการณ์ของตลาดและภาวะเศรษฐกิจแต่ละช่วง เช่นในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูง อาจจะลดสัดส่วนหรือเปลี่ยนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นหุ้นและก็คริปโตไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยลงมาอย่างกองทุน หรือในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาลเป็นต้นค่ะ
และวิธีที่สามค่ะ เลือกลงทุนตามกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังมาแรง ในที่นี้แพรจะขอพูดเจาะจงไปถึงตัวหุ้นและก็กองทุนนะคะ เพราะว่าการเลือกลงทุนตามกลุ่มอุตสาหกรรม จะทำให้เราได้เห็นถึงปัจจัยที่มีผลต่อผลประกอบการของกลุ่มธุรกิจนั้นๆค่ะ ว่ามีจุดที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบกลุ่มธุรกิจอื่นยังไง เพื่อที่จะได้เลือกลงทุนได้อย่างแม่นยำค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้กลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยกำลังฟื้นตัวหลังจากที่วิกฤตโควิด สิบเก้า เริ่มซาลง มีการเปิดประเทศและก็มีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาค่ะ ดังนั้นเราก็อาจจะมองหาหุ้นหรือกองทุนในกลุ่มธุรกิจประเภทนี้ ส่วนจะถือครองในระยะสั้นหรือยาวมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องทำการประเมินจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการย้อนหลังของกลุ่มบริษัทนั้นๆ แนวโน้มเติบโตในอนาคต รวมถึงความยั่งยืนของกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆด้วยค่ะ
และนี่ค่ะก็คือ สาม วิธีการลงทุนสวนตลาดที่แพรนำมาฝากกัน ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้เลยตามสะดวกค่ะ แต่สุดท้ายนี้แพรอยากจะขอฝากไว้นิดนึง ก็คืออย่าลืมหมั่นปรับพอร์ตการลงทุนกันอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนในระยะยาวจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็อย่างที่แพรพูดไปค่ะว่าไม่มีสินทรัพย์ตัวไหนที่จะให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดไปตลอดค่ะ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์แล้วก็เวลาค่ะดังนั้นค่ะอย่าวางใจลงทุนในสินทรัพย์เพียงตัวเดียวด้วยสัดส่วนเดิมไปตลอด แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนรวมถึงหมั่นติดตามอัปเดตข่าวสารอยู่เสมอด้วยค่ะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนที่ได้ดูนะคะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการเงินการลงทุนและเทคโนโลยีไปกับ TechInvest ทุกวันพฤหัสสองทุ่มเช่นเคย ฝากติดตามกันด้วยค่ะ